สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบแปด นะฮะก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ลงผ่านเข้ามาครับฝากกดติดตามครับ กดไลค์ครับก็จะได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนชอบในรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้กลับบนกลับมาอยู่กับวิสกี้ญี่ปุ่นอีกสักขวดหนึ่งนะสำหรับบ้านนิกะ นะฮะซึ่งผมเคยรีวิวตัว Blended สิบสอง ขวบไปแล้วนะฮะหนหนึ่งนะ คือตัวนี้ผมมาอยู่กับเนาะ Single Malt สำหรับบ้านนี้นะเป็นตัว Nikka วิสกี้นะครับ Single Malt Yoichi Yoichi นะครับผม <laughs> เออนะก็ ขวดนี้ผมได้คู่มา แล้วกันนะซึ่งราคาก็ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดอยู่นะ อืมราคาจะอยู่ราวๆที่ประมาณ ผมได้มาเท่าไหร่ น่าจะ สี่สิบ ยูโรเนาะแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับตัวนี้เนาะน่าจะดื่มสนุกสนุกเลยนะสำหรับแอลกอฮอล์เท่านี้นะฮะ อืมน่าสนใจดีเนาะรูปทรงขวดสวยงามนะครับนะตามสไตล์บ้านเขาแล้วกันเนาะสำหรับ single malt บ้านนี้ก็จะขวดกลมๆแบบนี้เนาะ สำหรับตัวนี้ผมไม่เคยดื่มมาก่อนนะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าผมเคยดื่มแค่ตัว สิบสอง ขวบ blended ที่เคยรีวิวไปแค่นั้นนะฮะ มาเปิดด้วยกันเลยดีกว่านะครับแน่แน่นอนฝาเกลียวนะตามสไตล์ วิสกี้ญี่ปุ่น ซึ่งผมชอบมากๆนะสวยงาม ถ้าเป็นวิสกี้ฝั่งช็อตแลนด์แล้วเป็นฝาเกลียวคือแม่งจะห่วยแตกนะครับเป็นฝาเหล็กโง่ๆแล้วก็แกะออกมาบางทีเกลียวแม่งขาดมั่งอะไรมั่งแกะไม่ได้มั่งอย่างนี้นะฮะ มา ตัวนี้นะครับโยอิชิ คือ เห็นว่าเลิกผลิตตัวที่บรรบุปีไปแล้วนะครับคือผมเห็นผ่านๆอยู่ตัวสิบขวบมั่งสิบสองขวบมั่งนะสิบเจ็ดขวบมั่งคือราคาไปปิ้วสูงนะพุ่งยังกับบิตคอยน์นะฮะ ว้าว ว้าว เนาะเออ คือ แม่งแปลกครับผม แน่นอน ผมได้กลิ่น นะกลิ่นแรกที่ผมได้คือมันคือเป็นควันจางๆนะจางมากๆเบาๆอยู่ข้างล่างท้ายๆสุดเลย แม่ง elegant ดีนะฮะ ควันจางๆนะฮะมีความเป็นขิง นะ ส้มนะฮะ ไซตัสต่างๆนะครับพวกอย่างมะนาวอย่างเงี้ยไลม์หรือว่าไอ เลมอนอย่างนี้นะฮะ โอ้กลิ่นขิงเผ็ดพอสมควรกลิ่นแอลกอฮอล์แรงอยู่นะฮะ อ่ะลืมไปดูสีเนาะสีทองสวยงามไม่รู้แต่งสีหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ยังไม่ได้อ่านท้ายกล่องนะฮะ <laughs> คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็กลิ่นแบบนี้ผมว่าน่าจะรุนแรง พอสมควรนะครับขอดื่มน้ำล้างปากนิดนึงนะฮะ โอเค เชียร์ อืม อืม เข้มข้นดุดันนะฮะ อืมมีความเป็นสไปซ์อยู่นะฮะ ผลไม้จางๆนะฮะ รสชาติควันในปากแรงกว่าตอนดมแล้วกันนะฮะอืมมีความเป็นพีชอยู่นะครับ ว้าว เนาะ อือหือ เอ้ยผมชอบนะนะอย่างเงี้ย สิ่งที่วิสกี้ควรจะเป็น <laughs> อืม ตอนจบคืออุ่นนะละมุนละไมมีความเป็นสไปซ์นะฮะเข้มข้นรุนแรงอยู่นะครับ แน่นอนผมชอบตรงมันมีควันจางๆนี่แหละอืม ว้าว ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม Highland Park เออนะผมนึกถึง Highland Park นะสำหรับดื่มตัวเนี้ย ไม่หวานเท่าแต่ นะทำให้นึกถึงอยู่ควันจางๆมีความเป็นส้มอะไรอย่างเงี้ย เชียร์แซะ อืม อืม อืมตอนจบนะหางไม้ พอสมควร อืม ในกึบที่สองนี่ควันอยู่ในปากเลยนะครับ อือหือ อืม นะอืม มีความเป็นควันอยู่สูงพอสมควรสำหรับใครที่ ไม่ชอบกับวิสกี้ควันจะอาจจะคิดว่ามันไม่อร่อยละกันแต่สำหรับผมคือถือว่าโอเคมากๆเนาะอืมถูกใจเลยแหละถ้าจะว่าไปถูกใจเลยนะโยอิชิโยอิชิ <laughs> เออว่ะดีครับดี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 เนาะโอเคผมจะลองใส่ผสมน้ำแข็งดูนะฮะ คิดว่าจะตัดกลิ่นควันออกไปเลยแหละ อืม มา หนึ่งพอ คือวิสกี้ที่มีกลิ่นควันแล้วเอามาผสมน้ำแข็งคือส่วนตัวผมจริงๆแล้วคือผมไม่ชอบนะฮะ เออ โอเคเราเย็นนิดหนึ่งโอ้สีอย่างสวยอะดูดิ อืม เนาะ อืม เอาเย็นนิดนึงนะฮะ อืมตอนนี้คือกลิ่นควันอยู่ในปากแบบโคตรจริงจังอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยคืออร่อยว่ะอืมจบโคตรนานโคตรอุ่นโคตรดีนะฮะอือหือ อืม เนาะ คือความหวานมันยัง มีนะฮะมีแต่ว่า ไม่เยอะนะฮะมันจะเป็นความเป็นผลไม้มากกว่านะผลไม้ที่เป็นไซตรัสที่เปรี้ยวๆอย่างกีวีอย่างมะนาวอะไรเงี้ยเออคือมันจะมีพบเจอมากกว่าความหวานนะกัน นะฮะแล้วก็มีความเป็นสไปซ์อยู่นะครับ นะแน่นอนแอลกอฮอล์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือปุ้มปุ้มปุ้มนะสิ่งที่ single malt ควรจะเป็นเลยแหละอ่าโอเคเชียร์สัก อืม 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 แน่นอนตอนดื่มนะ ควันยังอยู่ว่ะเออว่ะเฮ้ย ไอ้เชี่ย ดีนะอืมใครไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าผมชอบตัวนี้เอ้ยผมให้ผ่านนะนะสิบผ่านไปเลยนะชนกับโฮกุชูฮากุชูของซันโตรี่ได้เลยแล้วกันนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมอยากเอาลองตัวระบุปีมาดื่มเหมือนกันเนาะอืมแต่ล่าสุดคือราคาแม่งพุ่งไปชิบหายไปบอดนะครับจากปีที่แล้วคือราคาโดดไปเกือบเท่าตัวเลยที่ผมเคยเห็นนะผมก็ยังเสียดายเลยทำไมผมไม่เอามา ละกันจากเมื่อต้นปี เนาะอืมน่าเสียดายครับ ว้าวดีว่ะ อือฮึ เชียร์ อืม เขาเขียนอยู่หลังกล่องว่ามีความเป็น floral หรือว่าไอ้ดอกไม้นะฮะแต่ว่าผมยังไม่พบเจอเท่าไหร่ นะ ตอนนี้คือควันทับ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 กันเลยนะควันมาเต็มๆนะตอนดื่มคือตอนดมคือไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนดื่มคือควันมาจริงๆนะชัดเจนพอสมควรเนาะคือชอบมากๆแล้วกันดีมากๆสำหรับบ้านนี้ตัวนี้ อืมไม่ผิดหวังนะคุ้มค่าแน่นอน เออผมก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยราคา กันเท่าไหร่นะฮะหรือว่ามีขายกันหรือเปล่าเนาะ ส่วนผมได้มาสองขวดในราคาแปดสิบยูโรก็ หารเฉลี่ยกันขวดละสิบยูโรแล้วกัน นะฮะก็บวกลบคูณหารกันเองนะฮะก็โอเคสำหรับใครที่เคยดื่มนะครับหรือว่าเป็นแฟนๆบ้านนี้หรือว่าเคยดื่มตัวนี้ก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะฮะหรือว่าตัวไหน ที่อยากให้ผมเอามารีวิวนะสำหรับตัว ไอ้ From Barrel หรือว่าอะไรแบบนี้คือผมชั่งใจอยู่นะเพราะราคามันก็ อ่ะอย่างคือมัน ได้กับตัวเนี้ยแล้วผมก็เลือกเอาตัวนี้มาก่อน <laughs> เหมือนเดิมนะอย่างไอ้ Nikka Day ก็คือผมก็คิดอยู่เนาะว่าจะเอามาดีหรือเปล่าเห็นมีขวด ใหม่รูปแบบใหม่มาก็น่าสนใจอยู่ขวดสวยดีนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะลอง อย่าลืมนะฮะ ดื่มให้มีสติแล้วก็เมาไม่ขับนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงทุกวันนี้นะโอเคขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วกัน สวัสดีครับ